สวัสดีค่ะ วันนี้มานั่งที่ Ocean ที่ The Beach กันนะคะ ที่ Fairfield Beach ที่ San Francisco เนี่ยแหละเห็น Golden Gate Bridge ไหม อยู่ในแต่ในบ้านมันก็เบื่อเบื่อกันนะเนอะก็เลยออกมาเดินดูตากอากาศ แต่ก็ยังใส่หน้ากากอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ห้ามใส่ไม่ห้ามถอดหน้ากากค่ะ แต่บางคนเขาก็อยากจะสูดอากาศเขาก็ถอดหน้ากากกัน แต่ก็นั่นแหละค่ะ ตรงนั้นเป็นAlcatraz ค่ะ เป็นเกาะที่เอาไว้ขังนักโทษในกลางทะเลค่ะ สมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ มันก็เป็นเกาะนะ เหมือนกับ museum ไปแล้ว ให้คนไปขึ้นไปเที่ยวดูว่า jail ขังนักโทษสมัยก่อนเป็นยังไงอะนะ แล้วก็มีคนมาเล่นเรือใบกันเยอะแยะไปหมด คลื่นแรงหมอกมีแดดแต่หมอกลงนะคะ ก็โอเคอยู่ก็เย็นๆหน่อย โอ้ ดูอันนี้ คนเล่นกันเยอะ เนี่ยสวยนะ นั่นแหละ ถ้าไม่มีหมอกจะเห็น Golden Gate Bridge ได้ สวยมาก แต่วันนี้มีหมอกดู แต่ตรงนั้นก็เป็น Marina Island แล้วก็มันก็มีโซเชียล รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะเป็น marina นะคะ marina เนี่ยค่ะ คนก็มาเดินกันนะคะ ก็ชมวิวกันไป โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ